สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ก็บรรยากาศน้ำมันแรงพี่น้องก็บ่ถึงกับว่าแรงแห้งก็สิอยู่ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆสิเข้าสี่โมงแลง มื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะ บริเวณโดมซ้อม มองไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับบรรยากาศลมหนาววีวี โอ้เดี๋ยวกับมือเด้อแจ้งพี่น้อง กล้องปรับอยู่บ่เศร้า ก็เลยว่ามื้อนี้ บ้า มีธุระ ไปเที่ยวตลาดกันนะฉันสิชวนหมู่ไปนำผู้ใดนอสิไป จานเปียกครับ
นอนแล้ว
จานเปียกโอ้หลับแล้วพี่น้อง เอาบ่ว่ากันถือว่ามื้อนี้ เมื่อคืนนี่สอดแจ้ง ถือว่าสอดแจ้งก็ได้อยู่ประมาณตีสามกว่าตีสี่ เพิ่นก็เมื่อยเนาะ ส่วนสิได้หลับได้นอน มันสิมี โอกาสได้แก้เพลงอีก เดี๋ยวแม่ยายจื้นย่างไปจะข้าว มื้อนี้สิไปตลาดหาแนวมากินสิได้หยังนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชม สิเป็น อาหาร แลง พอดีละเออเบิ่ง แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นบ่นึ่งข้าวเอ้า เดี๋ยวเฮาจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะได้หยังพี่น้องจะคอยติดตามชมเด้อ ฮอดละพี่น้องฮอดตลาดแล้วนี่คือตลาดอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม ก็ออกจากบ้านพักมาก็สิอยู่ประมาณสิบเจ็ดกิโล หรือคันว่าผิดก็ขอโทษพี่น้อง เพราะว่าการระยะทาง สิอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าไม่จืนก็บ่ใครเที่ยวแล้วก็บ่ <laughs> เบิ่งนั่นก็บ่ได้เบิ่งหลักกิโล อืมสิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไม่จืนก็เลยว่าหาแนวอยู่แล้วกินไปกินแลงกันนะสิได้หยังนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมพี่น้องสิพาเลาะตลาดซะก่อน เดี๋ยวแม่จืดแม่จืนจังสิหาซื้อไปเฮ็ดกินแลง เดี๋ยวนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที เอาถือว่าก็บ่ถึงกับว่าค่ำเกินไปแล้วก็บ่ถึงกับว่า ตะเวน เอาพี่น้องเฮาจังค่อย เบิ่งว่าผู้ใด สิได้หยังกินไปโฮมกันมื้อนี้ ผู้ใดโทรมา เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ย่างเลาะตลาดเนาะสิได้อีหยังนั่นก็ พี่น้องคอยติดตามชมเด้อ ขอโทษขออภัยผู้หนึ่งหันพี่น้อง ตามธรรมดา พี่น้องเพิ่นโทรมา ก็เลยคุยกับเพิ่นแน่ หาแนวปิด แนวปิดปากปิดจมูกพี่น้องคนในชุมชนคนหลาย อ่ะ ไปสิได้อีหยังพี่น้องถ้าคอยติดตามเด้อ ไปเดี๋ยวหาเบิ่งแนวกินก่อนแบบนี้ พุ่นเขาเจ้ามาเที่ยวตลาดรถกระหลายพี่น้อง บางแค่มีเสียงเพลงก็สิได้ปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ
หอมซื้อแล้วมื้อเช้านี้
อาหารการกินหลายพี่น้อง ไม่ต้อง เพื่อความปลอดภัยขึ้นสะพานลอยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ รถมันหลายยามมื้อแลง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบื้องสูงสูง รถหลายพี่น้องบ่กล้า บ่ได้กล้าก็ไปซะ พูดอ่ะโอ๊ย อันตราย เขามีสะพานลอยให้ข้ามลงทุนมันไม่ได้หน่อยดิพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่อยากข้ามอยู่ พี่น้อง บรรยากาศดู เมืองสารคามหรือว่าอำเภอโกสุมพิสัย ต้องถือกันไหมพี่น้อง แต่พี่น้องเขาในตลาดบัดนี้ พี่น้อง จะได้อะไรกิน ปลานิล อืม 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 ดูสิ คอตัวเท่าไหร่น้อยนี่ เอาสามหมื่นนะ ได้แล้วพี่น้องเห็นแล้วเหลือตัวหนึ่งพอดีคือสิเป็นของย่ายนี่แหละ อืม ปลาคอรอบเขาบิน มาถึงโล
อันนั้นโลร้อยห้าสิบอันนี้มันแปดสิบ
อืม
ขีดก็ได้เอาเอานั่งลอยเก้า
ครับ
ก็ต้องใช้น้ำแล้วจ้ะ
บอกเอาไปแรงนี่แหละ ได้ปลาคอเลยพี่น้องโอ้ยปลาไหลกันนี่ ได้ปลาแล้วบัดนี้หา ผักหามี เอา เอาคาให้นะครับ คา ครับ คาแล้วก็ อืม หอมนั่น อาจจะยึกยักยึกยักในจังหน่อยได้พี่น้องเด้อมาผู้เดียวไม่ผู้ใดถือกล้องให้ เน่าน้ำถุงนึง
จานละยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
สี่สิบบาทจ้า
เอาแล้วบัดนี้ หาเลาะ เบิ่งอีกพี่น้อง ขอบคุณอาหารทะเล ได้ปลาคอหน่อยยาย ไอ้ต้มส้ม ครับ เนาะหาเลาะไปอีกพี่น้องโอ้โอ้แปลกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแห้งปลาแห้ง ปลานิล เห็นพี่น้องเพิ่นก็เจ้าเลิกแล้วก็มีไป เอาตะไคร้ให้จักมัดนะครับ ตะไคร้
ตะไคร้ เอาอันสิบบาทวะนี่
นะพี่น้องจ๋าเป็นอันว่าเสร็จสิ้นกับการซื้อกับข้าวกับปลา บ่ได้ยังได้ปลาคอไปต้มแรงพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่า มื้อนี้ เมนูปลาคอสิแซ่บส่ำใดนั้นพี่น้อง ติดตามมีเตือนมา ไผสิเป็นพ่อครัวหรือไผ สิกินน้ำแน่ พี่น้องก็คอยติดตามชมเด้อ แม่นหยังกูสู้กูสู้อยู่นี่คือเห็นแต่ทางหลังโอ้โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อบ้านครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากไปจ่ายกับเขามาบ้านนี้
พ่อบ้าน
นี่แหละพี่น้อง อืมไม่ใช่จื้นก็คืออยู่ว่าเออผู้ใดน้อสิเป็นพ่อครัวไผน้อสิไปครัวอยู่นำกันจากคนมีจากคนไผสิกินน้ำแน่
ครับได้เบิด
ยายจื้นก็เลยว่าเออเอาไปสิมีผู้เฮ็ดอยู่ดอกซั่นดอก
ครับ
อืม
บ่ยากครับ
กำลังดังไฟพ่อบ้าน
แอดมินสมหมายนี่แหละครับ
แอดมินสมหมายพี่น้องเพิ่นกำลังดังไฟ
ครับผม ครับเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
อืม จ้า
ครับ
ไฟทั้งอัน
อ่า
จานเปียก
ปฏิคมปฏิคม
จ้า
ปฏิคมฝ่ายปฏิคม
จ้า
ก็ อ่าแผนกทั่วไป
ครับ
เน้นรักษาความสะอาดและรักษาความปลอดภัยพุ่นแล้ว
ถูก ถูกต้องครับผมแล้วก็ทั้งอาจารย์เปียกไปหาเขียงอยู่บ่
เสียงอยู่มีอยู่ครับนั่นเสียงอยู่ข้างหลังน่าสิไป
ไปไปใส่ละ
หาอุปกรณ์
ครับนี่แหละพี่น้อง
หอมเปรย์เขาตัวซื้อมาบ่ครับอันอันคุณจืน
มัน อันเอามายังครับ
เอามาใส่ต้มปลาอันนี้ล่ะ
ผมผมบ่มักครับผมเลยบ่ซื้อ
อ๋อมันมันมันผสมมันสีเขียวแม่นบ่
ครับ มัน มันสิออกเป็นคือจังเอ่อต้มต้มอีหยังก็เขาเอิ้นต้ม
ลาบ อ๋อ
ต้มไทยแม่ต้มหยัง
อ๋อ
ยายจืนมักแบบต้มอีสานเฮา
อ่าโอเคต้มอีสานห้องบ่ใส่หอมเปรย์
นี่แหละเคียง ครับ
จะใส่ต้นหอม
ใส่แต่ใส่แต่แต่แต่อันนี้ไหมนี่ขัวนี่เนาะ
อ่า
เนี่ยขัวนี่
อ๋อได้ได้ได้โอ้มีผักใส่อยู่บ่ยากครับ
นั่นเด้เนี่ยมันแซ่บ
ได้ได้ เดี๋ยว
ต้มปลาคอปลาไอ้ยังก็มีฮอดผักกะแยง
อ่า ผักกันยัง
ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักกะแยงนี่พริกสดก็ซื้อมานำด้วย
โอ้แจ่มเลยครับ
เฮ็ดแจ่วพริกสดกินน้ำบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดังไฟเห็นแล้วเดี๋ยวเขาอัน
โอเคโอเคเพื่อนไม่มีปัญหา
ไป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 ทำภารกิจก่อนพอดีปามนาดเด้าอันสายตรงมาว่า
ครับ
ออกไปหาตะข้าวเพิ่นมีของฝากของตอนเพิ่นว่าท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ครับ โอ้ยนั่นตัวนั่นตัวนั่นตัวครับผมของฝากของตอนจากฟาร์มนาซีเมนต์อีหยังพี่น้องถ้าคอยติดตามชม <laughs> ให้พี่น้องได้นี่ละอยู่กันแบบสันพี่น้องเหลือเท่าไรเฮาก็กินน้ำกันเท่านั้นละ ถือว่ามื้อนี้เฮาได้มาอยู่ในจุด ของ ครอบครัวสาวน้อยเพื่อนแพงเนี่ย
ก็ให้พี่น้องเบิ่งนำว่าความเรียบร้อยของอันเมื่อคืนนี่บ่ได้เรียบจังซี่เด้
ครับ อืมใช่ละ โอ้โห มือขึ้นกระจัดกระจายซาซ่ายายาง นี่ละพี่น้องคือความรับผิดชอบหน้าที่หน้าที่การงานความรับผิดชอบผมแม่นี่ลีพี่น้อง เก็บอย่างเรียบร้อยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยพี่น้องกับมวนน้ำกันไอ้พอวิรพงษ์วงศิลป์พร้อมกับไอ้ไม้ไทย นั่นเป็นจังสันตัวพี่น้อง นี่แหละอยู่น้ำกันละพี่น้องบ่ไปใส่ดอก เหลืออยู่ประมาณจักบ่ถึงสิบคนพี่น้องเขาเจ้ากับกับบ้านกับซองไปพักผ่อนสมอง คือมีจืนกับพอกับบ้านวังนึงหาละสามสี่มื้อ ก็ เดี๋ยวเฮ็ดธุระแล้วแม่จืนก็สิกลับมาคือเก่า กลับมาบ่เกินวันที่ เจ็ดนะ ไปเบิ่งก่อนว่ามันเรียบร้อยไป ที่สร้างสร้างเพิ่นไว้ให้เพิ่นเฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดอันเทิบขั้วน้อย เสาหกต้นพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดเสาหกต้นก็เลยเฮ็ดพ่ออยู่พ่อ เป็นไปอย่าไปเฮ็ดใหญ่เราเขาเอิ้นว่า นกน้อยทำรังเฉพาะตัวนาน อ่ะพี่น้องก็คอยติดตามชมไปเรื่อยๆพี่น้อง นั่นแหละ กับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง หลังจากไปซื้อกับข้าวกับปลามาให้ทีมงานได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันแล้วเมียจืนกะยืนเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้บ่มีลมแต่ว่าอากาศส่งสีเย็นๆบริเวณรอบๆนี่ล่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็สิสถานที่แมวล่าคาดว่าบ่เกินวันที่ห้าที่หกนี่แหละพี่น้องที่ได้พบพ้อกันอีกมีจืนกสิมาวันที่เจ็ดนะกลับบ้านไปเฮ็ดธุระก่อนอืมนี่แหละอยู่นำกันนี่แหละพี่น้องหมองพักหมองเศร้าของศิลปินอืมบ่ว่าสิเป็นนักดนตรีนะเต้นจังซั่นก็พักแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเมื่อบ้านแล้วไปพักผ่อนสักสองสามมื้อก็สิได้กลับมาซ้อมกันแล้วก็ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งวันที่สิบ สิบเอ็ดนี้พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับแมนมณีวันผู้นี้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องศิลปินรับเชิญที่ได้มาทางไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องอย่าลืมให้กำลังแรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพี่น้องไปพี่น้องบัดนี้เปรี้ยวน้ำมาใส่ต้มปลาก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมได้ยังกินเนาะทางนี้
มามา
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินต้มปลากันนะมื้อแลงเด้อ
ต้มปลาบ่
กำลังต้มอืมเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
ปลาบ้านบ่
ฮะ
ปลาบ้าน
ปลาบ้านเขานี่แหละปลารอบใช่ละพ่อแหลมน่ะ
อาบน้ำ
โอ้ไฟก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องแดงจึงครึ่งแล้วนั่นบาดนี้ก็เป็นการต้มมื้อนี้ฝีมืออาจารย์เปียกบ่แม่นตีตะกองเป็นเด้เฮ็ดแล้วกินก็เจ๊งส่วนสดน้ำโกโก้พอละมั้งน้ำไหลมันสิลวง
ลวงน้ำ
อืมอันน้ำไหลนี่ลวงน้ำแต่ว่าก็สมสมสมดุลกันแล้วว่ากับปลา วัตถุดิบ มีตะไคร้มีข่า หอมหอมหัวขัวใส่บ่
คือเขาจะเผาเจียว
เออเออเกี่ยวเออกีกับบักพริก
ครับ กับพริกน้อยง่าย
อืมนั่น เอาร้อยองลุงบักพริกหน่วยร้อยพอได้ยำพร้อม เฮ้อ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องจะไปขึ้นยังไรจะไปให้เจ้าของได้ยาก นี่เขาเรียกว่า ทำอยู่ทำกิน ทำเองกินเองนักเลงพอเขาว่า <laughs> พี่น้องจะก็ติดตามไปเลยแล้วนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องบ้านนี้ถือกินห่วยๆแล้วพ่อจะเอาหอมเอาหยังลง หลังจาก ตะเวนยังข้างฟ้าพอคำลงมา บ้านนี้นี่นี่ก็คือเมนู
ขับลงมาแล้วก็จั่ว
ครับมีการ อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนี่แหละพี่น้อง <coughs> หลังจากน้ำเดือดเออน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว
โอ้น้ำเดือดแล้วครับตอนนี้
วิธีต้มปลานี่เฮาอย่าเฮาอย่าให้น้ำบ่บ่เดือดพี่น้องต้องให้น้ำเดือดเดือด
ต้องให้มันปุ๊บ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 
พูดแล้วมันฟดธรรมดาได้บบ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 หายก็ห่อลงในห้องน้ำพุ่น <laughs> บาดนี้ก็เลยต้มพี่น้อง
นี่ครับมีทอร์พี่ป่ะครับ
อยู่ร่วมกันนี่แหละพี่น้อง
ต้องลองดีป่ะ
แสงอาจจะเบิดไปแน่จังหน่อยอย่าถืออย่าทราบพี่น้อง อ่าเก็บเล็กเก็บน้อยขอรอแค่แลอ้อยๆเนี่ยคือเมียจืนว่าจักสิหาคลิปยังให้พี่น้องเบิ่ง
เกลือเขาเนี่ยเอ้ย
ครับหลังจาก
อันนี้ผงนัวเนาะ
หลังจากอยู่น้ำกัน หลายมือมาแตกเงาๆเสียงบึมบั่มบึมบั่ม
เอามีอย่างก็เอาเกลือไปใส่กองเขา
บานนี้ ก็เลยเหลืออยู่ บ่ถึงสิบคนพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันนี่แหละมีหยังก็กินน้ำกันอยู่แบบครอบครัว
ให้ประสานไปสิมาสางซอย
แมน
สางซอยกันอย่างตัวเฮ้ยบ้านเขาสิห่างนี้
แมน อืม
วัดป่าวัดใหญ่วัดน้อยห่มสางซอยกัน
นั่นเพิ่นว่าหลายคนหลายใดหลายไหมหลายตำเพิ่นว่าหลายคนหลายใดหลายไหมเฮ็ดเฮียนงามว่าซั่นว่า
แม่นครับ
อืมอันนี้ผงชูรสหรือเป็นน้ำเกลือ
อันนี้เกลือครับ
โอตีป้าคันใส่เบิดปานนั้นเนาะคันแม่นน้ำผงชูรส้เนาะ
โอ ยครับ
พาเข้ามาอยู่แอวหลุดพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแต่ผมโลนเนี่ย แต่เปียกเป็นพ่อครัวมื้อนี้ อืม เอ่อแอดมินสมหมายก็กุ๊กกุ๊กกุ๊กน้ำก็บ่ทันอาบอยู่
ไอ้เขาใส่ประกอบบ่ครับ
ใช้กำปั้นก็ได้ <laughs> เริ่มกวนกันแล้วพี่น้อง เริ่มกวนกันแล้วพี่น้อง
ตัวนี้เป็นบ่
จักสองหน่วยสมพอดี
เอาพูดเอาพูด
เอากะบอบักกอก
กำปั้น
<laughs> อ้าวมีการสอนมาแล้วพี่น้องผู้ร่วมครับ
จานเบิดบ่ครับ
จานเบิร์ดสอนมากำปั้นตีว่าจันแล้วว่า เริ่มแล้วครับเอาคำมาครับบัดนี้จะได้กินต้มปลาเลยสิ
เบิดบ่ผมบ่กล้าเถียงครับผมพูดแล้วผมยานครับ
ฟัง เออไปยังคือยาน
โอ้ยเบิ่งหุ่นแล้วเนี่ยครับคุณ
<laughs> ว่าคำว่าเริ่มเว้ากันมีมีมีกำปั้นมีบักกอกแล้วพี่น้อง เออเออบ่เป็นหยังครับจักจะได้กินต้มปลาหรือจะได้กินต้มเลือดมื้อนี้ <laughs>
ว่ากัน
ว่าหยอกกันพี่น้องอย่าถืออย่าซ่าพี่น้องอยู่ยังกันจังซี่ล่ะมันจังเฮฮาปาร์ตี้ เอา หลังจากปรุงเรียบร้อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็เสร็จแล้ว <coughs> ว่านั่นเกินรอเออต้มแซ่บๆกินน้ำกันกับแจ่วพริกดิบ พี่อ่ายายจืนอาจสิบ่เอาคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อเพราะว่า
ไม่
มันมันสนเสียห้ากันหรือว่าอีกอย่างนึงก็บ่อยากให้พี่น้องเห็นคำเขาไม่ยายจืนคำเขาไม่ยายจืนบ่ได้ยำเด้
ครับ
เออคำคำทอบกอกโอ้กำปั้นนี่
เนี่ย อ่า อ่าคนใส่ไฟครับ
<laughs> คนมีไฟ
คนมีไฟครับเบิ่ง
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้ายามใดคิดพ่อหนังกินนี่เออผู้สร้างภาพยนตร์เนี่ย ชีเคอะนะ
ภูมิใจเสนอ
หานักเจียคิดว่าเป็นโอ้คือพระเอกหนังนินจามุนนินยุดยุดมากนะเนี่ยผู้ยอมเมืองโดคือดีเลย
มีหนวดยิ้มยิ้มเนาะครับ
ครับนี่แหละแอดมินสมหมายสิพี่น้องก็เคยเห็น
ใส่หมวก ครับผมที่อยู่เบื้องหลังครับ
พี่น้อง อยู่เบื้องหลังอยู่ทางสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องเอ
ครับผม ครับผม้
ยเนี่ย
ผู้ ดูแลความเรียบร้อย
และปลอดภัยนี่ครับผม
รับปลอดภัยนี่แหละครับอยู่ตรงนี้โอ้ยกำลังสีเดือดได้
เอา ครับกำลังสีเดือด คันแม่นย่ามันนั่นเนาะย่ามข้าวเขียวหรือว่าข้าวนั่นเนาะไข่มดแดงเนาะจัดเปียงเนาะ
เฮ้ยบอกครับ
ไข่มดแดงใส่พร้อม
ระวังไข่มดแดง
ที่แรก
กับแม่เป่งผมมักแม่เป่ง
ที่ที่ฮะ
ใส่แม่เป่งครับ
ใส่แม่มาเลยบ่
เฮ้ยแม่เป่งเหรอครับ
เออบ่ที่แรกว่าจะเจอสิเอาผักหวานมานำเรียนมีผักหวานอยู่ก็เลยว่าโอ้บ่บ่บ่มัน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 แจงเห็ดเนาะ
โอ้บอกครับ ครับแมนครับ
เออต้มผักต้มผักหวาน
ถ้าต้มต้มต้มปลาข้อใหญ่นะ
อืม
อ่า
ถ้ามีแม่เป๋งใส่นี่โอ้ย
เนาะ มันจะเข้ากัน
บูย แม่
ครับ
มากเลย
แม่เป่งพะนะ
แม่เป๋งครับ
แม่เป้ง
ไม่โทรนะฮะไม่ใช่แม่เอกนะฮะ
อ่าแม่เป้ง
แม่เป้
แม่เป็
ง
ง
ครับหลังจากเสร็จภารกิจเมื่อคืนนี้เมื่อยแรกครับพี่น้อง
แมนครับ บ่แมนบ่แมนแต่เมื่อคืนเด้
ครับ
เราเริ่มมาจาก
จากวันที่ อ่ะ
ยี่สิบ
ยี่ยี่หก
ยี่สิบหก
ครับแมวล่ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
เมื่อยมากมา ครับ หนึ่งสองครับ
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสาม
ยัง
สามแปดครับเพราะไอ้ไหมเรากลับแล้วไอ้ไหมเรากลับแล้วเมื่อคืนเราก็มวนผ้าผ้าพี่น้องเขามวนดูครับ
เออ ครับ
ส่งให้หัวหน้าเบิ่งก่อน
อืมเออเออเออหัวหน้ามากินน้ำเนี่ย
เออหัวหน้าอำนาจ
เพิ่นเพิ่นสิมากินน้ำบ่ต้มส้มปลาคอใหญ่
ว่าว่าเออขันขันแอมมากคือขันขันช่วงไปให้บอสผมผมไม่ให้ผมไม่ให้กินน้ำ
ฮะ
เออ
ไผก็
บอสผมไม่ให้กิน
เอาคือว่าซั่น
มันมันมันหน่อยครับมันเปียก
โอ้ โอ้ยบอกก็เว้าเถอะอย่าผัดสิว่าเว้าพื้นเนาะ
อืม
เพิ่นบ่กินน้ำเฮาดอก
อืม
อืมของจังเสีย
ครับ
เพิ่นอยากอยู่แต่ว่า เพิ่นญาติลูกน้องเก่งเก่ง
ขันแม่น ขันแม่นสีหิวสีใหญ่กว่านี้ผมก็บ่ให้มากินน้ำแม่ครับ
บ่แม่นคือหมายความว่าคำว่าหัวหน้าเนาะสิว่าสู่ฟัง
แม่นอยู่
จังได๋ก็บ่มากินน้ำลูกน้องดอกให้ลูกน้องกินซะจังซี่นะเพิ่นเพิ่นส่วนมากสิเป็นซี่เด้หัวหน้านี่
อันนี้คือว่าผมบอกหยอกบอสเอาสิดอก
อืม
ครับบ่เป็นหยังเว้าหยอกหาลางคนก็สิด่ามามาเอาคือไว้เพิ่นกินน้ำหาลางเทื่อเพิ่นก็อยากมาสังสรรค์น้ำโอ้โถ่ภารกิจเพิ่น
ผมไม่ให้กินมันเปลืองง่ายเนาะ
นี่บ่ภารกิจอย่าว่าจังซั่น
แม่น
ภารกิจเพิ่นหรือว่าความคิดของเพิ่นนี่เพิ่นสิขี้
ยางมันนี่ก็ดีบักเตี้ยหน่อยมันเห็นอย่างอีก
เออ <coughs> เพิ่นขี้งานอยู่ตลอดพี่น้องคือหมายความว่าเพิ่นบ่มีเวลามากินน้ำไทเฮาดอกบ่บ่บ่มีเวลามากินน้ำดอก
ที่ผมเคยผมนี่
คันเพิ่นมีธุระหรือว่าเพิ่นย่างผ่านมาอยากได้คลิปอะไรหยังเพิ่นว่าเห็นก็อาจจะซิมน้ำอยู่ อืมเพิ่นก็เห็นลูกน้องอยู่
โอ้ดีๆเนี่ยมันสมไหมครับเฮ้ย
ตุ่มพี่ตุ่มน้องว้าย
เอา
<laughs> อันนั้นมันเอาไว้ให้เขาพ่อกันซะ
อืม
ผมบอกครับโอ้ย
อืมเอาคือบ่เล่นน้ำแหน่
ผมว่าใส่เป็นหน่วยอยู่ใส่ต้มปากเนาะ
ให้ให้เขาพอกันซะ
ให้เขาพ่อกันซะ
อ่า บัก
นัดไง
นักไง
อีหยังวะเนี่ย
อหย่างว่าว่าจัน
ได้แล้วอีหยังเอาก็นัดไง
เอา เป่าไปหลายวันยามมันยืดปืดก้มปืดพุ่มไม่โค้มบอกแห่งหลายเอาไว้สำนีจังมาพบพ้อกันไม่คลิปต่อไปสิเป็นอย่างนั้นพี่น้อง
นัดไง นัดไง
ถ้าติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อหลังจากตะเวนข้างฟ้าคำโลมาเห็นนะอยู่ให้กินสู้กันกินให้พี่น้องมีความสุขให้พี่น้องมีแต่ความเจริญกับหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างตลอดปลอดภัยกับการเดินทางสุขที่มันคือเก่าเด้อพี่น้องฮักกันไว้ดีก็สร้างกันพร้อมพี่น้องเอา
สาธุ
โส คำว่าสวด
สวัสดี
ครับผมดีมีคนเรียนให้
โก้
พามพามพาม